บักลายจ้ะ ลายบักคักอีกแล้ว มาใกล้ๆไปก่อนเด้อ ไปเลิกเนาะ รุ่นไข่เป็ดไข่ไก่อะ ดอกบ้า
อ๋อโทษ
เอาเจ้าแล้วเอ้ย ไปฝนลงมาอีกรอบแล้วหมดเลยเนี่ย ผลงานจ้าพี่น้องนี่นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมมอนิวชาแนลด้วยนะครับผิดพลาดการใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้า โอ้ยหอบ
ล้นแล้วล้นอีกล้นจนบ่มีวันใส่เลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม All New Channel เนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหอนำเด้อ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุคนจ้าใน FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า มาเบิ่งกันจ้าพี่น้องว่าเห็นเฮ็ดหยังอีกแล้ว นี่จ้าพี่น้องพุ่นน่ะป๊าดพุ่น ขาวจากผ้าอีกแล้ว มันมานอีกแล้วเด้อจ้า ต้อง
สวัสดีครับ นี่ขุดเห็ดอีกแล้ว
งามเด้อจ้าพี่น้อง
โอ้โหหิน
ได้เสียมใหญ่บ่มีเนาะ บักลายจ้ะ ลายบักคักอีกแล้ว มาใกล้ๆไปก่อนเด้อ
งัดไปก่อน
ระวังเหยียบข้างหลังนะ อยากมืดจักหน่อยเนาะว่าต้องใส่
มืดฝน
แสงเด้อจ้าพี่น้องจ้า
มืดฝน
ไปลึก
หนักอยู่ดอกนี้
นักขี้ดิน
มัน3 ขีดนี่แหละ
เอาเจ้า
ขี้ดินได้
งามๆจ้ะ
โอ้โถ
ดอกบางไงดอกงามๆ
เดี๋ยวไปขูดนั่นดินเนาะ
ได้
จะขึ้นอยู่แล้ว
พี่น้องเพิ่นแฮงถามอยู่ว่ามันเห็ดตายเบื่อบ่
เหมือนก็คล้ายๆกับเห็ดนมแมว
<laughs> แต่เป็นเห็ดโคนหลวงเด้อจ้ะพี่น้องทางภาคใต้เพิ่นฮ้องเนาะ แล้วเห็ดปวกขาวทางภาคใต้เพิ่นฮ้องกันนะ โอ้โหล้นตะกร้าแล้วบาดนี้
ดูขาดิ เต็มแล้ว
โอ้ยเบิ่งโน่นดอกนี่
โอ้ยเหยียบหนาม
ท่านผู้ชมเหยียบหนาม
<laughs> เอาหักแหละตัวนั้น ป๊าดเบิ่งดอกจ้ะพี่น้องสะออนดอก เอาเจ้าเถอะเอ้ยไปฝนลงมาอีกรอบแล้วมืดเลยเนี่ยมืดเข้ามืดเข้าได้ฝนนี่ก็ได้ เอา เจ้า
เสียบไม่ไปเลย
พอแล้วครับ
ไป
เอาทิ้งก็เถอะ
อือฮึ
เอาที่เอาได้ยังเนี่ยปึ๊บสะออนเนาะงามๆจ้ะพู้นนะตะกร้าก็ได้ ต้องใส่แสงไฟซอยเลยเด้อจ้ะพี่น้อง พอแล้วนะ
หักแล้ว เดี๋ยว ถอดเลยไม่ได้ครับ
ลองบ่ ขาได้สั่นเด้
เออ
คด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 
พอพอพอเสียของ
เสียดายของเนาะ
งัดไม่ได้อะดิ
ไปเลิกเนาะ รุ่นไข่เป็ดไข่ไก่อะ ดอกบ้าใหญ่ๆนึงปะเนี่ย โอ้โหดึงบ่ได้เลย
ขาดไปแล้ว
เป็นยังดอก เอาที่เอาได้นั่นแหละ
โอ้ย
จะอ่อนเนาะ
ดียังใส่รองเท้าบูทมา ยุงก็หลายไปเลย ยันปวกกินอยู่เนี่ยเอ้ย
ปวกกินปวกกินแบบนั้น เหนียวขนาดเนาะ
หอบดิ
หมานสองโพนเลยเด้อเฮาเนาะบ่ต้อม
อือฮะ
งามๆจ้ะ
ที่สวย
เอาวันนี้เลยบอกวันนี้
ไว้เวียนแบบนั้นแล้ว
พี่บอกเอาตัวเราใกล้ๆนี่ก่อน นั่นแหละ ข้าเขียวอยากถอนน้ำพลอยกันนะ มืดฝนแห้งมืดฝนเด้อพี่น้องเอ้ย มืดเข้ามืดเข้า
โอ้
อ๋อ ติดเลือด ใจเท่าเจ้าเลย
เจ้า
เจ้าบ่ได้เพราะ
ไม่ใช่เห็ดปวก
<laughs> อูทางง่ายเนาะเห็ดปวกเนาะ เห็ดโคนหลวงนี่สิยากจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
ไม่ได้ขาก็ไม่สวยอีก นี่ยังไม่ได้อยู่นี่ ถอดขาดถอดขาดอยู่ โอ้ เสียดายของ เริ่มบางเวียนตะกร้า โอ้โห ใส่แต่หัวสับ
เนาะ
โอ้โห
ไม่ยังหินเนี่ยเจ้า
โอ้
โอ้ยนั่นแหละจิ้มไปนั่นแหละ หัวทิ่มได้นะ
ติดหินแล้วนี่ ดอกใหญ่ ไป
เสียบจึ๊บเสียบจึ๊บนะเถอะ
ง่าย ง่าย มันง่ายไป ต้องขาแบบนี้
งามเนาะ ป้าดีโต ล้นแล้วล้นอีก
ขึ้น โอ้ งามเลย
ขาวบ่องเลยเนาะ
ไป โอ้ ติดแหลมออกมาเลย โอ้ เริ่มจะเหลือแต่ดอกแล้วนะ
นั่นแหละ เห็นบ่ สวยมากเลย
ได้ดอกเดียวนี่แหละ
<laughs> เอาที่เอาได้นั่นแหละ มาบัดทีนี้ ล้นแล้วล้นอีกแม่นบ่
เบิ่งดูจะล้นได้ถึงไหน
มาตัวพี่บัดเนี่ย
อันไหนก่อน
เอาเลย ขุดเลยตัวใดก็ได้
บี ยัดรถแล้ว
เอาล้นแล้วล้นอีกเด้อจ้าพี่น้องจ้า
โหตะกร้ายาวสับไหนเอาสับนั่นแหละ
หักซ้ำเอากระยาดอก ยังมืดตึ๊บบัดนี้ มืดฝนมืดคักมืดแน่เลยบ่ต้องไปขอว่าบ่ทนแล้วล่ะ
เขาก็จะบ่ทนละ
บ่ทนฝนสิตกหามหัวเฮานี่นะ
บ่ทนละ บ่ทนละ ถอดเลย ไป นี่ เป็นจังได เอาดอกสุดท้าย
ตัวหันดอกยังน้อยสงสัยปวกกินแล้วมั้งนะ เนาะ
อยู่นี่เด้อ
<laughs> เอาไปทำเชื้อต่อไปปะ
นี่ไป
เอา สรุปผลงานจ้าพี่น้องนี่นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมมอนิว Channel ด้วยนะครับผิดพลาดการใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้า โอ้ยหอบ
ล้นแล้วล้นอีกล้นจนบ่มีวันใส่เลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า น่าจะได้แหละบัก4 โล 5 โลได้ไหม เบิ่งจ้ะหมดแล้วหมดอีกจ้ะพี่น้องจ้า เอาไป
ไป
มืดฝนมืดคักมืดแน่ละเท่าเอ้ย
นี้ลาไปก่อนครับ เราชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องขอบคุณอะไรจ้า FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศ